แล้วนุกก็เลยไปดู ว่า เออเขาทำยังไงเขาทำดีไหมอะไรเงี้ย วันนั้นนุกก็เลยไปบ้านไป นุกก็เลยไปดูกับไป บอกก้อน น้าก็เลยอุ้มมาก้อนตัวใหญ่มากเลยทุกคน โตบอกใหญ่เลยก้อนนะ หนีเด้อหนีเด้องูงูเจ้าเด้องูน่ะ ก้อนตัวใหญ่มาก คือก้อนตัวใหญ่กว่าทุยตอนนี้ตัวใหญ่มาก ซึ่งจริงๆแล้วคิดว่าก้อนมันจะไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้ไง ไปเห็นล่าสุด โอ้โหตัวใหญ่มากแล้วก็สเต็ปเดิมครับ เห่า แล้วพอเวลาเราอุ้ม เยี่ยวใส่มือเราครับเหมือนเดิมเยี่ยวใส่ขาเราเหมือนเดิมครับก้อน มันดีใจไง เป็นหมาที่เห่าเฉยๆแต่ไม่กัด เห่าแต่ว่ากัด เฮ้ยไม่ใช่มีแต่ขนนะ คือปลายมันตัดขนให้ผมก้อนแล้ว ตัดขนทั้งตัวให้เหลือมันเหลือแค่หางมันตัดขนแล้วทีนี้มันตัวใหญ่มากประมาณนี้แหละ นี่แหละ ตัวก้อนนะ แล้วมันสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย มักเหี่ยวมักเหี่ยวใส่ <laughs> ก้อนคำฝากรักแต่มันน่ารักนะ ก้อนคำน่ารัก มันจะกัดกันน่ะแหละเอามือไหนกันบ้างเอาไปหาน้ำกัน แต่ว่าตอนนี้มันก็จะหยอกกันอยู่ แต่ว่าไอหมาพันธุ์โกลเด้นมันไม่กัดหรอก โกลเด้นมัน คือโกลเด้นมันมีฉายานะ เรียกโจรเข้าบ้านโกลเด้นนะ ก็เดี๋ยวผมบอกให้ปายถ่ายคลิปให้ดูก็ได้ เดี๋ยวผมบอกให้ปายถ่ายคลิปลง TikTok ให้ดูนะ ก้อนมันตัวใหญ่มาก พี่นุกกลัวเมียไหม บ่รู้เลยว่าท่านไหนมีเมียเป็นบ้าดิ อย่าไปเสือหลายคำพญายสิงห์นะอย่าไปเสืออย่าไปเสือเราเมาเหมือนนั้น ใช่โกลเด้นขี้อ้อนและอ่อนโยนมาก <laughs> กลัวเพื่อนไหมคะ ก็ไม่ได้กลัวหรอกครับแต่ว่าพวกเราอยู่ด้วยกันมานานเป็นเพื่อนกันมานานเราก็ต่างคนต่างให้เกียรติกัน อย่างบางครั้งนุกก็ให้เกียรติปายปายก็ให้เกียรตินุกเหมือนกันทั้งสองคน อยากเลี้ยง อ่านมาท่านดอกชุดก้อนมาใช่ไหม คือมันใส่ไม่ได้แล้วตอนเนี้ยนุกคิดว่าก้อนมันตัวเล็กไงมันผ่านมาเวลาไม่นาน วันนั้นนุก เอาชุดก้อนมาแล้วก็เอาปลอกคอของก้อนมา ชุดกับปลอกคอ เชื่อไหมว่าเอามาปั๊บ วันนั้นอะวันที่นุกเล่นคอนเสิร์ตนุกว่าจะทีแรกนุกว่านุกจะเอาก้อนไป แต่นุกยังไม่ได้ถามไปนุกว่าจะเซอร์ไพรส์ไป ทีนี้ นุกก็เลยไปดูขนาดตัวอู้ตัวใหญ่มาก เอ้ยก็เลยไปถามนะเอ้ยไปเอ้ยทีแรกว่าจะไม่บอกไปทีนี้ก็เลย ไป เอาก้อนไปเข้าคอนเสิร์ตด้วยได้ไหม ทีนี้ปายมันก็เลยบอกว่ามันก็เข้าได้อยู่แต่ว่าก้อนมันกลัวเสียงมันกลัวเสียงดัง ก็เลยไม่กล้าเอาไป เดี๋ยวเผื่อก้อนมันช็อกอีกเลย ก็เลยไม่กล้าเอาไปทีแรกว่าจะเอาก้อนไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยนะ ทีแรกนะ อย่าเอางูมาครับ งูตุ๊กแกอย่าเอามาครับงูตุ๊กแกตะขาบอย่าเอามาผมช็อกตายอีหลีเนี่ย เอา